สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ Street Hoop Official นะครับวันนี้หลังจากที่ติดค้างกันมานะสำหรับ Harden 8 นะวันนี้เราจะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ กับเจ้ารองเท้าตัวนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับ หลายคำถามที่ยังสงสัยอยู่ ใช่ไหมคุณแกง
ใช
มันมี่แต่คำถามนะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ของ Adidas ซึ่งดีไซน์
อืม
โอเคเลยแต่เดี๋ยวเราจะมาแกะกันทีละส่วนนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง
เท่เท่
โดยรวมๆเราได้เล่าถึงเทคโนโลยีมันไปพอสมควรแล้ว
อือหือ
ใครยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ไปดูซ้ำได้ในคลิปแกะกล่อง unboxing นะ Harden 8 วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประสิทธิภาพนะที่เราได้ไป ทดสอบกันมา ซึ่งมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะตั้งแต่
อืม
day 1ที่ใส่โอเค เราจะมาเจาะกันทีละเรื่องเลยนะครับไปกล่องเกลิ่งอะไรไม่ต้องแล้วนะ คุยกันไปแล้ว อยู่กับเจ้ารองเท้า Harden 8 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของปีนี้นะ ตัวท็อปของค่ายเลยแหละ เรียกได้ว่าน่าจะเทียบกับ AE1 เนาะ
อืมโอ้ยกระแสดีทั้งคู่เลยครับ
ใช่
ทั้ง AE และ Harden 8
ซึ่งปีนี้ผมให้คะแนนดีไซน์ Adidas ค่อนข้างดีนะ มันก็มีทั้งสองเสียงนั่นแหละ ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ ส่วนตัวผมก็ชอบเพราะว่ามันแปลกๆดี ชอบที่เขาทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าความใหม่เนี่ย ใช้งานแล้วเป็นยังไงนะเอาเริ่มต้นกันที่ sizing ก่อนเลยนะครับ เราจะคุยกันเรื่องไซส์กันแบบละเอียดหน่อย เพราะว่า นะ Adidas ก็คือ
มันคือ
Adidas
อ่า
โคตร Adidas จริงๆ Adidas นี่มีปัญหามานานแล้วสำหรับไซส์ที่ไม่ตรงกับ Nike
ใช
ไม่ตร่งกับ Puma ไม่ตรงกับใครเลย เหมือนแม่งผลิตชาร์ตไซส์ขึ้นมาเองอะไม่ว่าจะคุณระบุว่ากี่เซน กี่อะไรก็แล้วแต่
กี่ US กี่ UK ไม่ตรงเลย
นะครับ แล้วรุ่นนี้เอาไซส์ไปซ่อนไว้ข้างในแบบลึกสุดใจอะโอ้โห ดูดิโคตรลึกนะ
จะอยู่ที่ลิ้นข้างในนะครับซึ่งอยู่ลึกมาก
เรา ผมจะว่ากันก่อน <laughs> โคตรตึงอะไซส์คู่นี้ ผมสั่งมา 9 US ซึ่งผมใส่รองเท้าเกือบทุกแบรนด์นะ จะเป็นไซส์ 9 US ผมเลือกที่จะสั่งตรงไซส์เพื่อที่จะได้หาคำตอบ ให้ชัดเจนว่าคู่นี้นะครับ สรุปแล้วไซส์มันเป็นยังไง นะผมเป็นคนเท้าขวากว้างนิดๆนะเวลาเราจะ
อาจจะเป็นข้างนี้
ใส่รองเท้านะ มันก็จะเรียกได้ว่า first impression ของผมจะเป็นการชนกับ ตัว
อลิเกอร์
วัสดุ upper outrigger ต่างๆ เสมอนะครับ <coughs> ซึ่งคู่นี้ไม่ชน แต่ยาว ก็อย่างที่บอกตำนานเล่าเรื่อง Adidas Oversize ก็ยังคงอยู่นะครับสำหรับ Harden8 คู่นี้ถ้าผมใส่จริงๆให้ตรงเท้านะผมต้องลดครึ่งเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ลองก่อนซื้อ สำหรับ Harden8 นี้น่าจะมีวางอยู่ตามห้างทั่วๆไป
ใช่
ที่เป็น ห้างใหญ่ๆเนาะ
ห้างใหญ่ๆ
คนในเมืองก็จะได้เปรียบหน่อย
ในประเทศ
แต่สำหรับคนที่จะสั่งนะคนที่ไปสั่งแบบ pre-order หรือรับหิ้วต่างๆนะครับผมแนะนำนะว่า ดูเท้าตัวเองดีๆก่อนว่าขนาดเป็นยังไงนะถ้าเทียบกับ Nike ตรงๆแนะนำให้ลดสักครึ่งเบอร์นะครับเพราะว่ามันยาวมากยาวจริงๆนะยาวแบบยาวจริงจังอะไม่คิดว่าสั่งตรงไซส์มาแล้วจะยาวขนาดนี้ก็คือเหลือผมต้องใส่ถุงเท้า2ชั้นเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับซึ่งก็แก้ได้แต่ว่า ยังไงมันก็ยาวกว่า รูปเท้าของเราอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นคู่นี้สำหรับผมนะครับแนะนำให้ลดครึ่งไซส์ สำหรับคนเท้ากว้าง ใส่ได้ปกติแหละนะแต่ว่าปัญหาเรื่องความยาวอันนี้คือข้อระวังนะครับคู่นี้ค่อนข้างยาวนะ โอเคไซส์จบ
ใส่จบไป
นะทีนี้เรามาดูกันที่ upper
upper
นะครับต่อเนื่องกันมาเลยอย่างรวดเร็ว upper คู่นี้เทคโนโลยีเขามีอะไรบ้างคุณแกงเริ่มจากชั้นในก่อนเลยก็ได้
อ่ะชั้นในก่อนมันจะเป็น
จะได้ไม่มั่ว
sock เหมือน sock ใส่เท้าเหมือนใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วมันจะเป็นตัวล็อกทั้งอันเลยนะครับจะเป็น sock ที่ใส่ไว้ข้างใน
ใช่
แล้วก็ตัว อันนี้ตัว upper นอกสุดนะก็จะเป็นหน้าสุดก็จะมีหนังเป็นหนังกลับนะครับ
คล้ายกับลักษณะของ Harden 7
ใช่แล้วก็ตัวข้างจะเป็นตัวเคส เขาเรียกว่าเคส EVA เป็นวัสดุใหม่ของเขานะครับที่เขาทำขึ้นมาซึ่งค่อนข้างจะแข็งแรงกันเลยทีเดียว
และมีน้ำหนักนะ
นะครับ น้ำหนักก็ผมว่าน้ำหนักน่าจะเทไปที่ตัว cushion นะ และตัวเคสนี่แหละก็หนักแต่ก็ผมคิดว่า cushion ที่เขาปรับมาน้ำหนักน่าจะสุด
อ๋อถ้าสู้กันก็คือ cushion ชนะแต่ก็หนักอยู่ดี
ใช่ หนักถือว่าหนักครับซึ่งตัวเคสอ่ะต้องให้คุณมิวบอกว่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงแต่ดูแข็งแรงจริงแข็งแรงจริง
โอเค
ส่งต่อ
เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการใช้งานนะครับตอนนี้คือรองเท้าคู่นี้นะเอาจริงๆทรงมันแอบคล้ายกับ Harden 7 ที่เปลี่ยน body นะครับแต่ว่าระบบ cushion เขาก็เปลี่ยนไป นะแต่โดยรวมเคส EVA เคสใช่ไหม
ใช่ครับ EVA เคส
EVA เคสตัวนี้ กับ sock ข้างใน ผมบอกเลยว่ามันทำงานได้ อย่างวะมาก คู่นี้ผมบอกเลยนะว่า <laughs> อ่ะโอเคเอาสัมผัสในการใส่ก่อนแล้วกันใส่สบายนะครับเนื่องจากผ้าตัวนี้มันไม่ได้ล้างเราฟิตคู่นี้ไม่ฟิตมากคือใส่เข้าไปแล้วก็สบายเลยแต่ว่าประเด็นคือพวกตัวเนี้ยตอนใส่เนี่ย มันไม่ฟิตถูกไหมคุณดูจากข้อเท้านะมันจะย้วยๆหน่อย เพราะฉะนั้นมันทำว่ามันใส่สบายแต่มันจะแลกกันมา กับ lockdown support แต่เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเอาเป็นว่า upper คู่นี้ระบายค่อนข้างที่จะโอเคไม่แย่สำหรับคนมีเหงื่อไม่เยอะสำหรับผมนะก็ถือว่าใส่สบายเลยระบายอากาศค่อนข้างดีคู่นี้ได้คะแนนระบายอากาศดีตรงที่มันใช้วัสดุ ในตัว sock นะครับหุ้มเท้าเรานะไม่หนา บางและมีความยืดหยุ่น นะนี่คือได้คือมันเอาไปเบาอยู่ใน ส่วนของ upper รองเท้าข้างในนะแต่น้ำหนักมันจะมาจากพวก upper ชั้นนอกนะครับที่เป็น EVA case เป็น outrigger เป็นหนังข้างบน นะครับ พวกเนี้ยต่างๆก็จะ มีความอีหยังวะอยู่นะสำหรับ upper ระบายอากาศใช้งานนะครับผมให้ไปที่7คะแนนก่อน7คะแนนเดี๋ยวมันจะไปพ่วงกับ lockdown support ที่ผมจะเล่านะเดี๋ยวผมจะเล่ารวมกันไปทีนี้ lockdown support คุณที่คุณแกงเราได้อะไรมาบ้าง
มันจะเป็นเชือกกึ่งนะเชือกกึ่งแบนผสมกลมนะครับแล้วก็ lockdown support ด้านหลังอ่ะทีนี้หลังจาก sock นะครับมันจะมีตัวล็อกข้อเท้า ที่เป็น lockdown support นะครับจะเป็นโฟมบุข้างใน แล้วก็จะเป็นตรงนี้เขาเรียก heel
Heel counter
counter แข็งๆเลยซึ่งครอบอยู่กับเคสซึ่งจะเป็นยางเหมือนกันนะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนึงใน sock จะเกี่ยวกับ lockdown support นะครับจะบุ หน้าข้อเท้ามาจะเป็นเหมือนแผ่นโฟมนิ่มๆนะครับตรงหน้าข้อเท้า ซึ่งหลังข้อเท้าด้านหลังก็จะเป็นแค่ตัวหลังอย่างเดียวเป็นตัวหลังตัวนี้ตัวเดียวนะครับจะไม่มีอะไรแต่หน้าข้อเท้าเนี่ยที่เขาเสริมมาเหมือนกันลื่นหรือทำให้มันนิ่มขึ้นประมาณนั้นครับ
ลักษณะเหมือน hopper
ใช่
ใช่ไหมทีนี้มาจัดเต็มกับเรื่อง lockdown support ดีกว่า
Lockdown support
lockdown support คู่นี้เรียกได้ว่าโอ้โห สุดตีนอีหยังวะของแท้
เท่าที่จับนะ
นะ
ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวลังเชือกอย่างเดียวเลยที่เป็นประเด็นสำคัญใน lockdown support
ใช่ lockdown support คู่นี้ทำได้เอาจริงๆไม่ดีนะ
อ่ะ
ครับมัน ถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นด้วยโดยรวมๆเอางี้ดีกว่าสรุปก่อนว่ามันไม่เป็นส่วนเดียวกับเท้านะเนื่องจากเขาแยกระหว่าง upper กับตัวเชือกเนี่ยมันเป็น2ชั้น เราจะต้องดึงเชือกเพื่อให้เคสมันโอบรัดเท้าเรา นะ
เพื่อให้เคสมันบีบใช่ไหมครับ
ใช่
บีบเข้ามาล็อกหน้าเท้าเนาะ
ใช่ ต่อให้เราดึงแค่ไหนก็แล้วแต่ มันไม่เป็นส่วนเดียวกับเท้าเราอะ คุณดูได้จาก ส่วนบริเวณข้อเท้าก่อนข้อเท้านี่มันแทบจะเป็นรองเท้า low cut เลยนะ มันไม่มีเลยนะแต่มันจะได้ความรู้สึกที่ว่าเหมือนมีอะไรอยู่ที่ข้อเท้าเหมือนจะ safe แต่ไม่ safe ว่ะ ผมใส่คู่นี้วันแรกผมขาพลิกเลยเพิ่งจาก เรียกได้ว่า ล็อกดาวน์มันไม่ได้เป็นส่วนเดียวกับเท้าอ่ะเหมือนผมกับ body รองเท้าอ่ะมันแยกกันอยู่ แต่ว่าถามว่าเวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าข้อเท้าเราฟรีนะอย่างที่บอกว่าระบายอากาศคู่นี้มันเราได้น้ำหนักเบาแต่ lockdown support มัน ไม่ไปกับ upper สักเท่าไหร่คือเหมือนเราแยกส่วนกันเลยนะเหมือนคุณใส่เคสหลวมๆอยู่ในเท้าอ่ะ รองเท้ามันหลวมอ่ะ
เท้ายกไหมเวลาวิ่งแสดงว่ามันน่าจะมีปัญหา
เท้าไม่ยกแต่มันข้อเท้ามันฟรีมากมันฟรีเกินไป
อ๋อ
และที่สำคัญมันจะโยงมาถึงตรงเอ็นร้อยหวายอีก เอ็นร้อยหวายนะครับ มันปกป้องตรง heel counter เราจริงนะตรงปกป้องจริงนะแต่มันไม่ได้ดาม heel counter เรานะมันไม่ได้ดามเอ็นร้อยหวายเราอ่ะ
เหมือนแค่วางไว้เฉยๆเลย
มันมีนวมอยู่ตรงนี้แค่นิดเดียวซึ่งปกป้องอะไรไม่ได้เลยคู่นี้มันแปลกๆมากซึ่งใส่แล้วมันไม่คล่องตัวออกตัว ถ้าใช้ speed นะมันไปด้วยกันค่อนข้างลำบากเราจะเทอะทะมาก เนื่องจากมันฟรีเกินอ่ะมันไม่รู้สึกถึงความมั่นคงและปลอดภัยเลยซึ่งวันแรกมันก็ได้โชว์ประสิทธิภาพให้ผมแล้วผมเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วปั๊บ โอ้โห
พลิกปุ๊บ
พื้นข้อเท้ากับพื้นอ่ะอยู่ แต่ส่วนบนผมป๊อกไปแล้วก็เลยกระโดดออกจากสนามไปนะมันทำให้ผมแบบรู้เลยว่าคู่นี้ lockdown support สำหรับสายวิ่งไม่เหมาะนะครับสายวิ่งสาย ที่จะต้องตัดต้องใช้ความเร็วต้องเปลี่ยนทิศทางนะคู่นี้ไม่ค่อยเหมาะแต่มันจะไปเหมาะกับ พวกใช้จังหวะนะครับไม่ต้องเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
เร็วนะเราเน้นจังหวะคุณดูง่ายๆฮาร์เดนปี 2024 เล่นยังไง
อืม
ก็คือไปช้าๆไปเนิบๆแตะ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 สับแล้วก็หลอกหายไป
ไปตามจังหวะนะ
หรือไม่ก็แตะแตะแตะถอยหลังแล้วก็ยิงเขาจะไม่ได้ใช้แบบ speed กับรองเท้าตัวนี้เลยนะครับในฮาร์เดนในปี 2024 เนี่ยนะ ซึ่ง ถ้า lockdown support นี่ ผมให้ 6 เลยนะ ไม่เหลือแล้วความ
โอ้โห
ล็อกเลย ดังป๊อก
แสดงว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง
นะ ใช่เดี๋ยวคุณไปใส่คุณจะรู้ได้ว่าด้วยความที่น้ำหนักฐานมันหนัก
อืม
แต่เวลาเราไปกับรองเท้าอ่ะ มันฟรีหมดเลยอ่ะ
อืม
เหมือนรองเท้าจะ ทำให้เราอยู่กับพื้นตลอดเวลาซึ่งการยกเท้าบ่อยๆเนี่ยมันไม่ ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยที่ครับที่ต้องลงแล้วก็เปลี่ยนทิศทางลงแล้วก็ต้อง ใช้ความเร็วอีกซึ่งมันง่ายสรุปก่อนสั้นๆว่ามันจะไม่เหมาะกับผมมากๆรองเท้าคู่นี้ เพราะว่าผมต้องเป็นตัววิ่งบ้างนะเป็นตัวตัดบ้างใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวยิงการวางเท้ายิงนี่ ทำได้แบบก็งงๆสำหรับล็อกดาวน์เพราะว่าอย่างแรกคือเราไม่ได้อยู่กับรองเท้าอ่ะมันไม่ได้เป็นส่วนเดียวกันอ่ะ คุณจะต้องวางเท้าให้มันดีและก็ติดพื้นตลอดเวลาไม่งั้นคุณจะ โอ้คุณจะเล่ายังไงดีวะมันแปลกๆอ่ะ
มันแปลกๆกับสไตล์การเล่นของคุณ
ใช่มันคนละส่วนกันเลยรองเท้ากับ
มันคนละส่วน
เท้ามันไม่ได้ไปที่เดียวกันนะยิ่งใช้ข้อเท้าเยอะๆต้องเปลี่ยนทิศทางแตะแล้วก็พุ่งตัวโอ้โหคู่นี้เรียกได้ว่าล้างมากสายวิ่งไม่เหมาะนะครับบอกตรงๆเลยนะสำหรับ lockdown support นี่เหลือ6บอกตรงๆมันเหมือนจะเอาง่ายๆตอนดูสภาพเคสมันน่าจะปกป้องเราได้นะ
เคสดูแข็งแรงมาก
แต่กลายเป็นว่าถ้าให้แก้จริงๆนะผมว่าคู่นี้ถ้าตรงซ็อกนะเป็นส่วนเดียวกับเคส
แกซ็อก
มันจะดีมากแต่ถ้าล้วงมาถึงข้างในคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นส่วนเดียวกันนะครับ
มันจะแยกส่วนหมดเลย
มันจะแยกกันเลยอ่ะแล้วเคสเนี่ยถ้าดึงเชือกต่อให้ดึงเชือกอะนะมันไม่ติดกันมันโอบก็จริงแต่เราก็ยังมีพื้นที่ให้ขยับข้างในอยู่นะโอ้โหเรียกได้ว่าคู่นี้เหมาะกับตัวไหนเหรอเหมาะกับเบอร์2ที่ไม่ใช่ความเร็วเบอร์3ที่ไม่ใช่ความเร็วเบอร์4ยังใส่ได้เลยนะเขาบ้านเราประเทศไทยมีใครใส่บ้างนักบาสไทยมีหลังนกรใจสนุก
ใช่ มีพี่หลังครับ
คุณหลัง ใช่ซึ่งถ้าเป็นสไตล์เล่นแบบคุณหลังก็น่าจะเหมาะอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องใช้ความเร็วมากแต่เปลี่ยนทิศทางแล้วก็ยิงเอาเหมือน dribble ทีเดียวแล้วก็ตัดไปยิงอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับอยู่กับบอลแต่ว่าถ้าต้องให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอ่ะคู่นี้ไม่ค่อยเหมาะนะโอเคทีนี้มันจะมีข้อดีซ่อนอยู่นั่นก็คือ cushion กับ traction เดี๋ยวเราจะมาว่าข้อดีของมันบ้างนะข้อดีของ
Cushion
cushion เอ้ย cushion ก่อนใช่ไหม
Cushion ก่อน
เริ่มไปแล้วไง cushion มาว่ากันเลย
<laughs>
cushion เทคโนโลยีที่เราได้มีอะไรบ้างคุณแกง
cushion นะครับ cushion ก็จะเป็น full length Jetboost ตัวใหม่ของเขา
full length 7
จากบูทธรรมดากลายเป็น Jetboost ซึ่ง full length เนี่ยหมายความว่ามันวางตั้งแต่หน้าเท้าถึงปลายเท้าครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องถามความรู้สึกแต่ที่เขาให้มาเลยคือ full length Jetboost ตัวเนี่ยคือให้มาเต็มๆแต่มีปัญหาเดียวที่ผมจับนะแต่ผมไม่ได้ใส่คือ รู้สึกถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น แต่เขาเคลมมานะว่าสามารถกระจายแรงได้ดี เขาบอกว่า อะไรนะ Fit in the four ก็คือคุณสามารถใส่เล่นได้4 quarter แบบ สบายๆ
นะ
อันนี้ที่เขาเคลมมานะ
โอ้ set in the flow
ประมาณนั้น
สุดว่ะ
Fit in the four อ่ะ
ดูดีว่ะ
feeling ในการใส่เป็นไงครับ cushion
คู่นี้นิ่มเด้งซับดีดีดอร่อยนะครับบอกเลยว่า ถ้านับแค่ cushion นะถือว่าสุดได้อยู่เอา cushion นี้อร่อยเลยกลมกล่อมนะครับ คือมันสามารถที่จะรับแรงกระแทกจาก
นิ่ม
เราสู่พื้นอ่ะโอเคเลยและมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะติดพื้นไม่สูงมากไม่หนามากนะ ถามว่า feel court ค่อนข้างดีแต่อย่างเดียวมันไม่เป็นส่วนเดียวกับเท้าแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าคู่นี้อย่างที่บอกถ้าเราอยู่กับพื้นอ่ะมันจะโอเคมากแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องยกเท้าแล้วเปลี่ยนทิศทางไวๆอ่ะมันจะไม่เหมาะนะครับ cushion คู่นี้ได้คะแนนไปถึง8ผมให้เลยนะ8คะแนนเพราะว่าด้วยระบบที่ให้มามันก็
นิ่ม
คู่ควรกับคะแนนนี้เพราะว่าเป็น Jetboost ที่รองรับแรงกระแทกแล้วเราได้มาเต็มแผ่นลงตรงไหนแล้วก็ไม่เจ็บอะนะแล้วก็เขาแถมพวกไอตัวอะไรนะ เพจตรงเนี้ยตรงกลางเท้ามาเนี่ยเพื่อส่งแรงดีดนะครับให้เรานะเวลาออกตัวเวลางอเท้ามันก็ทำได้ดี คู่นี้งอเท้าไม่ยากนะ เพราะว่ามันจะมีส่วนบางของ EVA case ตรงนี้อยู่มันจะงอเท้าไม่ยาก
เป็นรอยอยู่จะเห็นอยู่
ซึ่ง
จะมีรอยงอ
ด้วยความที่รองเท้ามันยาวด้วยเนาะ แต่ทีนี้ cushion เนี่ยมันแลกมาด้วยน้ำหนักเนาะมันก็เลยได้ไปถึง8นะครับหายไป2เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะเกินไปไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าเท้าไม่เท่าไหร่แต่หลังเท้านี่คือหนักอึ้งเลยถ้าไปบวกไปกับ heel counter นะ
บวก heel counter
โคตรหนักบอกเลยเป็นรองเท้าที่หนักนะ Adidas นี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับ cushion ไม่ต้องเล่าอะไรมากมันเป็นของดีที่ดีอยู่แล้วเสียงเดียวมันหนักนะครับ ทีนี้ต่อมาที่ traction คุณแกน
traction
traction คู่นี้ลาย
มันจะมีทั้งหมด3ลายครับ
ยัง ใช่ลายมันจะ multi อะไรนะ multi อะไรนะคุณว่าเมื่อกี้
อะไรนะ multi grid traction JH traction เขาบอก JH มันจะเป็นผสม3ลายครับทั้งหมดก็คือลายวงกลม ลาย herringbone ก้างปลาแล้วก็ลายตัว H ตามเจ้าของรองเท้าเขาจะเป็นตัว H เล็กๆในสีเขียว
สรุปว่าเฮดใช่ไหม
ตัว H ครับตัว H แน่ๆเอ้ยแต่เรามั่วถูกนะ
เทปที่แล้วเรามั่วไง โอ้เราไม่เก่งว่ะเรามั่วถูก2รอบแล้วนะใช้ได้อยู่เหมือนกัน
เรามั่วถูก เรามั่วถูก
แต่แม่ไอหมอนั่นมันต้องมาคุยกับเราแล้วเฮ้ย
มันจะเป็น พูดง่ายๆก็คือ multi traction ก็คือเอา traction 3 ตัวมารวมกันนะครับในส่วนต่างๆของรองเท้าไม่ว่าเราจะขยับซ้ายขยับขวาอาจจะโดนตรงไหนอาจจะแตกต่างกันก็แล้วแต่ feeling ของคุณมิวแล้วกันว่ามา
โอเค traction คู่นี้บอกเลยว่าโคตรดึบ Adidas ทำอะไรให้เราแบบว้าวอีกแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะมีข้อดีอยู่นะไม่ใช่ว่าแย่ทั้งหมดข้อดีของคู่นี้คือมันหนึบมากยางตัวใหม่ของ Adidas ผมบอกเลยว่าโคตรหนึบสู้ได้อะสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้อยู่นะถ้าต้องมาเทียบแต่ถ้าให้เทียบกับแบรนด์ใหญ่ผมบอกเลยว่าดีกว่า คู่แข่งเขานะ
แล้วแบรนด์เขาไม่ใหญ่อะ
เอ้ยแบรนด์เขาใหญ่แต่ว่ามัน Adidas เขาจะมี
<laughs>
signature ของเขาเรื่องน้ำหนักใช่ไหมแต่พื้นเนี่ยปรับมาแล้วก็คือหนึบหนึบจัดอะ
ใช่ใช่ ใช่ หนึบจริง
หนึบจริงหนึบแบบติดพื้นจริงแตะหยุดแตะหยุดอะนะอย่างที่บอกโอ้โหโคตรสุด
แต่
traction นี่ถ้าผมให้คะแนนนะ ผมให้ไปประมาณ8เหมือนกัน เตียงเดียวมันหนัก
เสียอย่างเดียวมันหนัก
แต่ว่าคุณคิดดูว่าคุณจะเปลี่ยนทิศแล้วมันหนักอ่ะมันจะเป็นภาระเท้าเราอีกแล้วมันไม่เป็นส่วนเดียวกับเท้าไอ้ไหมมันเริ่มมาตั้งแต่ upper ลงมา lockdown cushion แล้วก็ เจ้าพื้นเจ้า traction มันจะไปเสียเรื่องน้ำหนักพื้นมันหมดเลยแต่ว่าถ้าคุณอยู่กับพื้นเหมือนอยู่กับ Harden อ่ะอยู่เฉยๆ ไม่ค่อยขยับอ่ะ
9999แจ๊บทีนึงแล้วก็ยิง
เคาะบอลเจ๊ะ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 แล้วก็ไป
ก็คือเหมือนท่าที่เขาแจ๊บอ่ะเขาไม่ได้ขยับเท้านะเขาแค่ขยับตัว
ใช่ แต่ว่ามัน ทำได้ดีนะถ้าคุณเล่นช้าๆค่อยๆเล่นเปลี่ยนทิศทางมันจะดีมากแต่ถ้าคุณต้องเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วมันไม่ดีนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวมันแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเทียบกันแค่หนึบอ่ะโอ้ หนึบสู้หนึบจริงเสียงกรีดร้องอ่ะแล้วแตะหยุด มันจะได้เหมือนแบบ ความรู้สึกที่มียางเหนียวๆเลยถ้าจับดูคุณก็รู้ว่ามันจะเหนียว
เหนียวครับยังเหนียวอยู่เลย
เหนียวจริง
นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะ
แล้วมันเป็นยางที่เขาเหมือนกับเขาบอกแล้วว่ามันใช้ได้หลายฟังก์ชันนะครับตัวกลางนะตัวหมุนแล้วก็ตัวขอบข้างที่ต้องสไลด์ข้างนะ มันก็ทำได้ดีแต่ว่าเสียงเดียวเวลาเรายกมันหนักเหมือนส้นเท้าเนี่ยถ้าคุณยกส้นเท้าเนี่ยโคตรหนักบอกเลย นะครับข้อเสียของมันคือตัวนี้เรื่องน้ำหนัก นะชัดๆเลยมันทำให้ traction มันโดน drop คะแนนไปด้วยทำให้ cushion โดน drop คะแนนไปด้วยแล้วก็พอเป็นส่วนข้างบนที่มันเบาเกินก็เรียบร้อย มือมัน mix ส่วนผสมมาเหมือน เพื่อเขาคนนั้นคนเดียว
เพื่อเขาไม่ได้เพื่อ everyone
ใช่แล้วตรงนี้
<laughs> เพื่อ only one
ถ้าพูดถึงระยะยาว พูดถึงว่ากันด้วยเรื่องการใช้งานระยะยาวนะคู่นี้ผมว่าพอใช้ไปใช้ไปพวกผ้าตระกูลเนี้ย มันมีข้อเสีย
เปื่อย
ผ้ามันย้วยผ้ามันจะยืด และซึ่ง ผมใส่มาหลายคู่แล้วเหมือนกันตระกูลผ้าเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ค่อยบีบเราเท่าไหร่มันจะไม่ฟิตอ่ะมันจะย้วยไปอ่ะหลวมไปอ่ะนิดนึงอ่ะ
ก็เหมือนซอกที่ผมพูดถึงก็คือเหมือนถุงเท้าอ่ะ
ใช่ มันคลายตัวคุณนึกถึงถุงเท้ายืดอ่ะ
อ่า ประมาณนั้น
ก็ feel นั้นเลยนะครับซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าคู่นี้ถ้าเป็นผู้เล่น NBA อ่ะเขามีเปลี่ยนทุกวัน
อืม
เขามีเปลี่ยนทุกสี เขามีเปลี่ยนทุกเทศกาลมันก็เราเขาไม่มีผลอยู่แล้ว
เขาอยากได้เขาต้องยังได้เลย
แต่ สำหรับคน user นะครับ user ทั่วไปที่ซื้อมาใช้กะใช้ยาวๆเนี่ยคู่นี้ผมมองว่าอายุการใช้งานมันจะสั้นลงนะ เพราะว่าด้วยความที่ให้วัสดุมาเป็นผ้าข้างในแบบโอ้โห บางจัด
<laughs> ตัวซอกเนี่ย ไม่นานแน่ๆแต่ตัวรอบข้างอ่ะโอเค
ใช่ ไอ EVA case อะไม่ไปไหนหรอก
อยู่ได้ ใช่
อยู่ยงคงกระพันเลยแหละเพราะแข็งจัดนะครับแต่ส่วนผ้ายืดผ้าย้วยเนี่ยนะอายุการใช้งานมันลดลงแน่นอนนะครับโดยรวมๆคู่นี้ถ้าให้เทียบนะผมว่ามัน
อืม
ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ดีแต่ต้องใส่ให้เหมาะกับคนนะต้องเลือกรองเท้ามันเลือกคนจริงๆซึ่งมันไม่เลือกผมมาคู่นี้ ก็กลายเป็นว่าคู่นี้คะแนนโดยรวมๆก็สำหรับผมมันค่อนข้างที่จะได้คะแนนน้อย แต่ก็ไม่น้อยมากนะกลางๆคุณผู้ชมมันก็ชดไปกับ ตัว cushion กับ traction แต่ถ้าให้พูดถึง
Cushion traction
upper กับ lockdown นี่คือกระจุยกระจาย แตก ได้ไปน้อยจัดบอกเลย
ถูกด่า <laughs> ถูกด่า
แล้วก็ไซส์ด้วยไซส์นี่ก็คือถ้ามันเสถียรนะมันบอกว่า oversize ทุกคู่ของ Adidas อะ
อืม
เราจะแกะง่ายมากว่าโอเค Adidas ต้องลดไซส์ต้องลดไซส์บางทีเจอ Adidas fit
เราลดไซส์ปุ๊บแตกเลย
ใช่บางทีเจอ
บีบ
Adidas over ใน over อีกโอ้โห
อืม
Adidas นี่เป็นต้นกำเนิดของคำว่าอีหยังว่าเรื่องไซส์จริงๆมันทำให้ Nike ต้อง เรียกว่าเพี้ยนไปด้วย
ใช่
Nike ช่วงหนึ่งก็เพี้ยนเรื่องไซส์นะครับบางคู่มาหลวมจัด บางคู่ก็บีบชิบหายนะหาตรงกลางยากเลยแต่ว่า Nike เขาปรับมาแล้วตอนนี้คือตรงไซส์ค่อนข้างที่จะตรงอยู่ทีนี้ก็ต้องไปดูที่รูปเท้าเรานะมันคือความเสถียรของไซส์เนาะแต่ละแบรนด์นี่มันค่อนข้างที่จะมีไซส์ไม่ตรงกันก็เลยต้องเรียกได้ว่าหาข้อมูลกันหน่อยเรื่องไซส์นะเอาจริงๆมันก็ไม่มีข้อมูลที่ 100% เป๊ะๆหรอกบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณไปลองเองจบสุด
ใช่ ปัญหาเนี่ยก็คือใช่ก็คือลองต้องลองจริง
ใช่ การที่จะ pre มาลองเทียบกันก่อนลองหาข้อมูลลองทักถามเพื่อนนะครับลองทักถามร้านเพราะว่าเขาก็น่าจะมีข้อมูลจากการสั่งนะลองดูอันนี้คือหาข้อมูลดีๆให้ได้ก่อนที่จะ pre นะเพราะยิ่งเป็นรองเท้า pre รอนานแล้วหนึ่งเอามาใส่ไม่ได้หงุดหงิดแน่นอน
ๆอืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสคุณไปถามคนที่ใส่มาแล้วหรือ ไปเจอคู่ไหนที่ผมเคยใส่นะที่ผมเคยรีวิวทั้งหมดทักมาถามผมได้ในเพจนะแล้วก็สำหรับเราเจอเพื่อนหรือว่าเจอใครที่โพสต์ขายอันนี้เราก็ลองทักไปถามเขาดูก็ได้ว่าถ้าเราสนใจรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน นะลองถามกันดูว่าไซส์เป็นยังไงคนใส่เท้าเป็นยังไงแล้วก็เบอร์เป็นยังไงก็สร้างสังคมดีๆกันเนาะจะได้สั่งรองเท้ามาแล้วไม่หงุดหงิดโอเค โดยรวมประมาณนี้สำหรับเจ้า Harden Volume 8 ถามว่าซื้อซ้ำไหมไม่ซื้อซ้ำ ไม่ซื้อแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับมันไม่เหมาะกับผมต่อให้ผมลดไซส์มาก็เถอะแต่ผมก็จะต้องเจอกับปัญหาผ้าย้วยต่อไปในอนาคตแน่นอนนะซึ่งถ้าเป็นสไตล์ผมมองไปที่ตัวอื่นดีกว่านะตอนนี้รองเท้ามีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบางคู่ราคาดี ใส่ดีชิบหายบางคู่แพงใส่ไม่ดีบางคู่แพงก็ใส่ดีทีนี้ตัวเลือกมันเยอะ ก็ต้องมาหาข้อมูลกันทีนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับสำหรับข้อมูลของรองเท้าต่างๆนะแล้วก็รวมถึงเจ้า Harden8 ตัวนี้ด้วย นะโอเคก็เดี๋ยวฝากก่อนอีกหนึ่งเรื่องนะว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกรองเท้าในช่องนี้แหละspoil รอบที่3แล้วจะไม่จำไม่ทำสักที <laughs> ผมก็พยายามคิดกติกาอยู่นะว่าให้มัน base กลาง balance ที่สุดมันจะได้แบบ เข้าถึงคนที่ อยากได้มันจริงๆเกิดประโยชน์สูงสุดกับมันจริงๆถ้าได้ไปนะก็เดี๋ยวรอติดตามไว้แล้วกันมันจะอาจจะมาคลิปไหนสักคลิปที่เป็นคลิปสั้นๆนะอธิบายกติกากันเฉยๆรอก่อนแล้วกันนะ โอเคโดยรวมวันนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจคอมเมนต์และพูดคุยกับเรามาเสมอนะตอนนี้ช่องเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้น
ทีละน้อยทีละน้อย
ตามลำดับ นะมีทั้งคนด่าและคนชมซึ่งก็ขอบคุณที่ตำหนิขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับเราก็พร้อมบวกตลอดเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ใจร้ายซะแล้ว
<laughs> สนุกสนุกคือมันก็มี คอมเมนต์มากมายเนาะ
อาจจะแสดงความคิดเห็นเป็นว่าแสดงความคิดเห็น
หลากหลายทิศทาง ก็นี่ก็เป็นจุดยืนเราเหมือนกันเขาจะทักกันเรื่องนี้คุณแกงเมาส์ก่อนเมาส์ท้ายคลิป
ข้อมูล อ้าว ว่ามาว่ามา
เขาจะทักกันเรื่องเราพูดตีกันเว้ย
อ่า
ซึ่งจริง
ใช่
แล้วเราก็พยายามแล้วมันก็ตีกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นทำใจซะแต่ก็พยายามแล้วนะแต่มันก็ยังตีกันอยู่ดี
<laughs> เนี่ยผมพยายามแบบอ่ะโอเคจะแยกเป็นส่วนส่วนส่วนแล้วกัน
ใช่ มันจะเป็น feel เพื่อนนั่งคุยกันคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเห่มือน
ใช
เราไปนั่งคุยกับเพื่อนอ่ะเราก็ตีกันอยู่แล้วเราต้องเถียงกันปกตินี่ก็คือปกติแล้ว
ปกติเลย
มันจะมีคอมเมนต์หนึ่ง แบบเหมือนรู้นะเหมือนนั่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้บิ๊กหรือเปล่าวะบิ๊กมันไปคอมเมนต์หรือเปล่าวะ
เออหรือ
ช่องนี้เขาไม่มีสคริปต์ครับดูจากทรงแล้วน่าจะสดล้วนๆครับ
ช่วงนี้ คือใส่สดเลยใส่สด
จะบอกว่าแม่นชิบหาย
<laughs> บอกเลยว่าใช่ครับ
ที่สุดนะครับสำหรับ FC คนนี้
จะ คือ ผมแถมอย่างเดียวสคริปต์อย่างเดียวก็คือข้อมูลที่ผมให้ไปก็แค่นั้นเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือ feeling ล้วนๆใช
แค่นั้นจริงๆที่เหลือก็คือความรู้สึกจริงๆไม่ได้มีแบบการสรรเสริญเยินยอถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ตำหนิแต่ถ้ามันมีส่วนไหนที่ดีเราก็บอกกันตรงๆนะโอเคนะก็ฝากกดถูกใจกดไลค์
่ ใช่
Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะพูดคุยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับถ้าไม่ติดอะไรมากดูคลิปแล้วถูกใจก็กดถูกใจให้เราเยอะๆ
กดเถอะกดเถอะขอบคุณครับ
ช่องของเราจะได้ขึ้นไปอยู่หน้าฟีดเขาบ้าง นะวันก่อนเอามีเรื่องเล่าอีกแล้ว
อ่ะมา
ไปงานคอนเสิร์ตมา
มา
มีคนมาทัก แต่พูดที่ช่องใหญ่ไม่ได้นะเขามาทักอีกช่องหนึ่งใช่ไหมผมนี่แบบฮะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ค่รับ
ไม่ใช่
เขินมากเลย
ไม่ใช่
คนละช่องครับนะแต่ว่าก็สนุกสนุกกันไปก็ไม่ได้อะไรนะก็ยิ้มยิ้มดีแต่เขารู้แหละว่าเราเป็นใครแต่เขาคือด้วยความที่
ยิ้มไปยิ้มไปอ่ะเขารู้เขารู้
first impression แล้วแบบเขาแบบพูดชื่อช่องนั้นขึ้นมาก่อนอ่ะ
อ่า
ผมก็โอเคไม่ใช่ครับอีกช่องหนึ่งครับอ๋อโอเคโอเคว่ะโอเคก็จบได้ยังไง เอาลาไปก่อนคุณผู้ชมนะสวัสดีครับ
จบแล้วนะโอเค สวัสดีครับบ๊ายบาย
จบแบบงงๆไปไงยังเมาส์ไม่สุดเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมีเรื่องเมาอีกเยอะ
ต้องไปแล้ว โอเคสวัสดีครับ
บาย